สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่มาเจอกับทุกคนกับเมนูข้าวต้มมัดใบเตยไส้กล้วย เมนูนี้นะคะก็ดูเหมือนธรรมดาธรรมดานะคะ ที่เมืองไทยก็ค่อนข้างที่จะหาทานง่ายเนาะถ้าใครอยู่ต่างประเทศก็ต้องทำทานเองนะคะ วันนี้คุณแม่จะ มาแนะนำเทคนิคแล้วก็สูตรของคุณแม่นะคะ ในการทำข้าวผัดข้าวให้มีสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็ไม่เละไม่แฉะและเราก็ใช้ข้าวสารข้าวเหนียวรุ่นใหม่ที่แบบนิ่มๆที่ทานที่บ้านนะคะ ไม่ได้ใช้เคี่ยวงูเหมือนที่ในคลิป อื่นๆนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เริ่มจากการนำข้าวเหนียวนะคะ 700 กรัมนะคะ ชั่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำสารส้มมาล้างกับข้าวนะคะ ค่อยๆล้าง แล้วก็ค่อยๆถูนะคะ ไม่ให้เม็ดข้าวหักนะคะ เพื่อที่จะไล่ฝุ่น ในเม็ดข้าวออก แล้วก็ทำให้ข้าวนะคะ อยู่ตัวเม็ดไม่เละนะคะ เวลาเรานำไปผัดค่ะ ก็ใช้เวลาในการล้างแบบนี้นะคะ ประมาณ 5 นาที ทุกครั้งที่เราจะทำข้าวเหนียวมูนหรือว่าทำเกี่ยวขนมเมนูเกี่ยวกับข้าวเหนียวควรล้างด้วยสารส้มนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะล้างน้ำให้ข้าวใสก็อยู่ประมาณ 3-4 น้ำนะคะ ก็ให้น้ำที่เราล้างนะคะใสเลยนะคะ หลังจากที่เรา ล้างข้าวจนข้าวใสแล้วก็แช่ไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ แต่กรณี ในวันนี้คุณแม่ก็แช่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่ารีบนะคะ ก็ใช้ได้เพราะข้าวนิ่ม พอได้แล้วเราก็มาเตรียมอุปกรณ์เครื่องปรุงอัตราส่วนผสมต่างๆเลยนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวแช่นะคะ กะทิน้ำใบเตย แล้วก็น้ำตาลทรายเกลือนะคะ ตาม ที่คุณแม่โชว์ไว้ที่หน้าจอนะคะเริ่มต้นเลยเราจะนำกะทินะคะ ไปต้มน้ำให้เดือดแบบนี้เลยนะคะ เดือดจนเดือดพล่านแบบนี้เพื่อให้กะทิแตกมันนะคะ ใครจะใส่ใบเตยเพิ่มอีกก็ได้นะคะ คุณแม่ไม่ได้ใส่เพราะว่าเรามีน้ำใบเตยแล้วเนาะ เสร็จแล้วเราจะนำข้าวนะคะ ที่แช่แล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะคะ นำลงมาใน กระทะที่มีกะทิที่เราต้มเดือดๆแบบนี้เลยนะคะ เทคนิคก็คือต้องต้มกะทิให้เดือดเลยนะคะ กะทินี้เราก็จะใช้ 500 ml ถ้าข้าวเราเท่าปริมาณเท่าไหนนะคะ น้ำก็ต้องเท่านั้นนะคะ วันนี้ข้าว 700 กรัม คุณแม่ก็จะใช้น้ำ 700 เหมือนกัน แต่แบ่งเป็นกะทิ 500 แล้วก็น้ำใบเตยอีก 200 นะคะ เสร็จแล้วคุณแม่ได้นำข้าวลงมาคลุกเคล้า กับตัวกะทิที่เดือดแตกมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้สีของใบเตยเรามีความสดใสนะคะ สีสวยงามนะคะ ก็คือ เราจะใส่น้ำใบเตย ในขั้นตอนนี้ค่ะ เราจะไม่ผสมตอนขั้นตอนแรกนะคะ เพราะจะทำให้เวลาเดือดแล้ว น้ำใบเตยมันจะมีเป็นเหมือนเป็นเกล็ดนะคะ จะดูเหมือนว่าไปติดเม็ดข้าวดูไม่สวยเนาะ นะคะ ก็สีสันสวยงามเลยเนาะ เราก็จะคนเคี่ยวไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ไฟก็ใช้ไฟกลางนะคะ ถ้าแรงเกินไปเดี๋ยวข้าวจะติดหม้อติดก้นกระทะนะคะ ต้องคนเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าข้าวจะเริ่มนวดเริ่มที่จะแห้ง ก็ค่อยๆคนก็ใช้เวลานิดนึงค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ดูเริ่มนวดแล้ว เนี่ยค่ะ จะอยู่ประมาณเท่านี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนะคะ เทลงไปในข้าวที่เรา เคี่ยวกับตัว น้ำกะทิและน้ำใบเตยนะคะ ทำไมเราถึงไม่ผสมน้ำตาลตอนแรก บางสูตรเขาก็ใส่นะคะ แต่ว่าขั้นตอนการทำข้าวเหนียวผัดข้าวเหนียวนะคะ น้ำตาลนะคะจะไปรัดข้าวเหนียวทำให้ข้าวเหนียวไม่ค่อยสุกนะคะ ก็จะทำให้บางครั้งเวลาเราไปนึ่งจะต้องใช้เวลานึ่งนาน แล้วก็เม็ดสุกไม่เท่ากันนะคะ เกิดปัญหาก็จะทำให้ยุ่งยากเนาะ ก็คือเทคนิคก็คือใส่น้ำตาลหลังจากที่ข้าวนะคะ กับกะทิ ได้เข้ากันแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเขาก็จะไปรัดเม็ดข้าวเนาะ แล้วก็ น้ำตาลปริมาณที่คุณแม่ใช้วันนี้ค่อนข้างที่จะหวานไม่เยอะนะคะ ถ้าใครชอบก็ สามารถที่จะเพิ่มปริมาณของน้ำตาลขึ้นไปอีกสัก 20 กรัมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหวานเกินไปเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณนี้นะคะ น้ำตาลละลายดีแล้วก็ พร้อมที่จะปิดไฟเลยนะคะ ย้ำต้องคนเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ ข้าวจะติดก้นกระทะนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็หอมด้วยนะคะ ได้ละ คุณแม่ก็คิดว่า ประมาณนี้นะคะ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวอย่างอื่นเราก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ พร้อมที่จะห่อ วันนี้คุณแม่ก็ห่อแบบ ตาม ที่คุณแม่มีใบตองที่คุณแม่มีคือเป็นใบตองเก่านะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่ คุณแม่ก็ไปทำตัด แล้วก็มีกล้วยนะคะ มีถั่วดำนะคะ ถั่วดำนี่ก็ไปต้มก่อนเนาะ แล้วเราก็จะพร้อมห่อเลยนะคะ ขนาดของใบตองที่เราตัดก็ตามขนาดที่ห่อที่เราต้องการนะคะ แล้วก็มาเริ่มห่อก็ตามเทคนิคของใครของมันค่ะ การห่อก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละคนเนาะ คือตัวนี้ไม่ซีเรียส คุณแม่ก็ห่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เราก็จะทำเป็นข้าวต้มมัดนะคะ โดยการที่จะนำมาประกบคู่กันแล้วก็ใช้เชือกมัด เราไม่มีตอกเนาะ อยู่ต่างประเทศเราก็ใช้เท่าที่วัตถุที่เรามีนะคะ เวลาคุณแม่อยากทานนะคะ คุณแม่ก็จะทำประมาณนี้แหละ ก็ทำไม่เยอะค่ะ ใบตองเราซื้อมาบางทีอยู่ในตู้เย็นก็สีก็ซีดนะคะ มันก็ไม่ได้สดมากนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการที่เราเอามาลนไฟนะคะ บางครั้งเนี่ยที่ต่างประเทศอากาศหนาวไม่มีแดดนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เชือกนะคะ มัดก็ตามสไตล์เราชอบเลย บางคนก็ไม่มัดนะคะ ก็นึ่งแบบนี้เลยก็ได้เนาะ คุณแม่ก็จะมัดให้ดูสวยงามนะคะ หลังจากที่เราทำห่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมต้มน้ำเนาะ คุณแม่ก็คือทำให้ดูแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้คุณแม่ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะคะ เรื่องการห่อนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้เราจะเน้นเรื่องการทำข้าวมากกว่านะคะ เราอยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าเราอยากทานขนมหรือว่าอาหารไทยเราก็ต้องทำเอง แต่วัตถุดิบต่างๆก็จะค่อนข้างจะไม่เท่าที่เมืองไทยนะคะ หาก็ค่อนข้างยากหรือไม่ก็เป็น freezer นะคะ เราก็ประยุกต์เอาเนาะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมไปนึ่งได้เลยค่ะ ก็ต้มน้ำร้อนนะคะ คุณแม่ก็จะนึ่งใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ในการนึ่งนะคะ น้ำเดือดๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นึ่งครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็ปรับลงมาให้เหลือประมาณไฟกลางนะคะ ก็นึ่งไปเรื่อยๆเลยค่ะ สักครึ่งชั่วโมงนะคะ จนกว่าข้าวจะสุกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ หลังจากที่นึ่งเสร็จแล้ว นึ่งเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลย เหมือนในต้นคลิปที่คุณแม่ให้ดูนะคะ ก็พอเย็นสนิทแล้วนะคะ ก็ตัดได้ตัดอะไรเรียบร้อย เปิดมาก็หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะ เทคนิคของคุณแม่เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนไทยที่ต่างแดนนะคะ อยากทานก็ต้องทำทานเองนะคะ ไม่ต้องง้อร้านค่ะ หาซื้อก็ยากด้วย อร่อยด้วยนะคะ ปลอดภัยด้วยสำหรับวันนี้คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ